วันนี้พาเด็กไปดูภาพจากข่าวและเรามาช่วยกันคิดซิ อ้าวภาพนี้ ภาพนี้เป็นไง ภาพที่หนึ่งก็กำลังจูงมือกันฝ่าฟันน้ำ น้ำไหลเชี่ยว ต้องจูงมือกันไว้ถ้าไม่งั้นก็จะต้องหลุดจากกระแสน้ำแล้วก็ได้รับอันตราย นี่ก็เป็นเรื่องของอะไรลูก เป็นเรื่องของภัยพิบัติเรื่องน้ำท่วมที่เกิดจาก สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ นะคะอ่ะมาดูภาพที่สอง นี่เขาทำอะไรเนี่ยนุ่ง ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ให้ดู ผู้ประสบภัยแห่รับของยังชีพเขามารับของยังชีพเขาเอาอะไรอุ้ยคุณครูเอียงเหรอคะอ่ะคุณครูเอียง อ่ะขยับใหม่ เด็กคนนี้ ขี่คอคุณพ่อคุณแม่เดินตามนะคะ พาครอบครัวหนีน้ำโอ้พากันหนีน้ำอีกครอบครัวหนึ่ง มารับของแจกซึ่งเป็นถุงยังชีพเอากะละมังมาเลยมาลอยไปเพราะอะไรไหมเพราะเบรกกลับก็หนักเอากะละมังมาใส่แล้วก็ลากไป อยู่บนกะละมังอยู่บนน้ำกะละมังพลาสติกก็เป็นไงคะลูกจะเบาใช่ไหม อ้าวมาดูขยะบ้างสิ่งแวดล้อมเราเรียนเรื่องขยะ มาดูเรื่องขยะบ้าง นะคะ คุณครูขยับให้ดูนิดนึง ขยะกองพะเนินเห็นไหมภาพเล็กนะคะภาพเล็กเนี่ยขยะกองพะเนินเลย นะนี่แหละเห็นไหมขยะเต็มไปหมดเลย นะคะนี่ก็เป็นการอะไรคะแจกถุงยังชีพ ผบ ทบนะคะแจกถุงยังชีพเอามาดูที่ผู้ว่ากทมบ้าง ผู้ว่ากำลังนั่งเรือ นะขยับให้ดู กำลังนั่งเรือไปสำรวจพื้นที่นะคะ นี่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นเลยสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เร่งซ่อมบิ๊กแบ็กย่านดอนเมืองอ่ามาดูภาพต่อไปนะคะกำลังซ่อมบิ๊กแบ็กเด็กเด็กๆรู้จักบิ๊กแบ็กไหม ได้ยินได้ยินข่าวพูดกันถึงบิ๊กแบ็กอยู่ประจำใช่ไหมบิ๊กแบ็กก็คือถุงทรายใหญ่ๆนะ อ่ามาดูสาม พ่อแม่เอ้ยไม่ใช่ครอบครัวนี้ เขาจะไปไหนกันเนี่ย ครอบครัวนี้เขาล่องเรือจะไปไหนกันเนี่ย มีคนนั่งอยู่ในเรือสองคนคนข้างหลังก็เป็นไงจับเรือไว้แล้วก็ดันไปข้างหน้า เออใช่แล้วไม่ใช่เรือลูกก็เรียกถังผสมปูนนะคะถังผสมปูนก็มาตอนนี้เอามาใช้ประโยชน์มาทำเป็นเรือชั่วคราว นะคะ อ่าเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า อ่ามาดูภาพเล็กๆนี้หน่อย อ่ามาดูดูคนกำลังลุยน้ำถึงไหนแล้วเนี่ย อีกคนนึงถึงอกอีกคนนึงเลยเอว น้ำลึกนะคะ สองแม่ลูกผู้ไม่ถอยเขาบอกว่าสองแม่ลูกผู้ไม่ถอยนะคะ อันนี้ตัวอย่างตัวอย่างของสิ่งแวดล้อมที่เกิดตามธรรมชาติแล้วก็ทำให้ คนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะเอาละวันนี้เราเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อม เรามาดูอ้าวภาพนี้บ้าง ให้เด็กดูภาพสิ่งแวดล้อม อ้าวคุณครูให้ดูภาพดิน ภาพที่หนึ่งดินเราเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติดินใช้ทำอะไรลูกดินมีประโยชน์ไหม ดินเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากการผุพังของหิน ผสมกับซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้วทับถมกันนะคะ อ้าวแร่มาดูแร่ แร่ธาตุต่างๆเช่นแร่ดีบุกอ้าวขยับให้ดูอีกนิดหนึ่งนะคะ แร่เหล็กแร่ตะกั่วแร่ทอง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ อ้าวเรามาดูสัตว์ป่าบ้าง อ่าตัวอะไรคะ เมื่อกี้เราเรียนบ้านหมู่บ้านสัตว์แล้วตอนนี้เรามาดูของจริงบ้างเจ้าช้างน้อยสัตว์ป่านะคะ สัตว์ต่างๆเช่นช้างงูเต่าปลากุ้งหอยสัตว์อื่นๆอีกจำนวนมากเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เอาละเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมาดูน้ำ ป่าไม้ นะคะ เอาน้ำกับป่าไม้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไหม น้ำป่าไม้เกิดเองตามธรรมชาติไหมคะ ป่าไม้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติน้ำเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ไม่มีใครไปหยุดน้ำได้เห็นไหมน้ำท่วมตอนนี้ไม่มีใครไปจับน้ำไปโยนทะเลได้ไหม <laughs> จับน้ำไปโยนทะเลบอกว่าไปเธอไปลงทะเลสักที ไม่ได้ไม่มีใครจับได้เห็นไหมมีแต่ปัญหาเกิดขึ้นมากมายคราวนี้เรามาดูเรื่องสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติแล้วเราไปดูสิ่งแวดล้อมทางสังคมบ้างไปดูสไลด์พร้อมๆกันนะคะ สิ่งแวดล้อมทางสังคมอ่านพร้อมกันกันลูกสิ่งแวดล้อม ทางสังคม สิ่งแวดล้อมทางสังคมนี่หมายถึงอะไรล่ะ เรารู้สิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมทางสังคมก็หมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราเกิดจากคนสร้างขึ้นเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตเช่นสร้างบ้านสร้างโรงเรียนสร้างอาคารต่างๆสร้างสะพานสร้างถนนเห็นไหมถนนนี่เราต้องเป็นอะไรคะลูกต้องต้องทำให้เกิดใช่ไหมอยู่ๆถนนจะเกิดไหมถ้าเราไม่ไปสร้างขึ้นมา ไม่เกิดนะคะสร้างสวนสาธารณะให้สวยงามโอ้ยมีที่ให้เด็กๆได้เล่นให้ที่เด็กๆได้ไปวิ่งเล่นแล้วก็สวนสาธารณะมักจะมีของเล่นใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆก็จะมีความสุขกับการเล่นนะคะ อ่าคุณครูยังไม่อ่านนะ อ่าเช่น เช่นเรามีเงินเราก็สร้างบ้านจะเป็นบ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่สร้างหลังชั้นเดียว สองชั้นตอนนี้คนต้องคิดแล้วชั้นเดียวอยู่ไม่ได้แล้วน้ำจะท่วม ต้องสร้างเป็นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นดีไหม สร้างสี่ชั้นเลยจะได้อยู่เวลาน้ำท่วมชั้นล่างปล่อยไปเลย ขึ้นไปอยู่ชั้นบน ชั้นสามชั้นสี่นะคะ สร้างอะไรอีกสร้างบ้านเห็นไหมใช้วัสดุมาสร้างบ้านบ้านไม้บ้านตึก บ้านปูน นะบ้านหลังนี้เป็นสร้างด้วยไม้ด้วยอะไรคะ สร้างด้วยไม้นะคะเป็นวัสดุธรรมชาติแล้วก็เป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนที่อยู่อาศัยนั้นได้สะดวกสบายนั่นเองนะคะ เครื่องใช้ในบ้าน เห็นไหมเครื่องใช้ในบ้านเนี่ยก็ สร้างให้มีโซฟาให้มีโต๊ะให้มีเก้าอี้ ให้มีโคมไฟให้มีอะไรอีกล่ะมีของใช้สะดวกสะดวกใช่ไหมคะ อ่าวันนี้เราอยากจะทำอะไรเราก็เป็นไงหาของที่เป็นให้เกิดความสะดวกกับเรา สร้างถนนสร้างรถใช่ไหมคะสร้างถนนแล้วก็สร้างรถขึ้นมาเพื่อใช้ในการเดินทางสัญจรไปมาได้สะดวกขึ้น นะคะ อ่านอกจากนี้สิ่งแวดล้อมทางสังคมที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อให้การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนั้นก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีการละเล่นต่างๆเรียกว่าสิ่งแวดล้อมทางสังคมนะคะสิ่งแวดล้อมทางสังคมนี่เด็กๆจะเห็นว่า เอ๊ะทำไมเกิดประเพณีลอยกระทงใช่ไหมที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยเด็กๆไปลอยกระทงกันไหมคะ ประเพณีลอยกระทงประเพณีสงกรานต์ประเพณีลากพระเคยได้ยินไหมลากพระหรือชักพระ ประเพณี ไหลเรือไฟ ประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีทำบุญตักบาตรนะคะเราเรียกว่าเป็น เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นสิ่งแวดล้อมทางวัฒนธรรมนั่นเองอ้าวคราวนี้ มาอ่านพร้อมกันคุณค่าของสิ่งแวดล้อม ทางสังคม ในบริเวณบ้านนะคะจะมีสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่เป็นประโยชน์และคุณค่ามากมายเช่นเรามีบ้านเป็นที่อยู่ เรามีบ้านนะคะไว้เป็นที่อยู่อาศัยมีโรงเรียนเป็นที่ให้เด็กๆได้เรียนหนังสือนะมีวัดเป็นแหล่งปฏิบัติธรรมเราเรียกว่าสิ่งแวดล้อม เรามีของใช้ในบ้านเนี่ย ทำให้เราสะดวกสบายจริงไหม ห้องนอนของใครก็มีพร้อมเลยมีที่นอน มีหมอนมีโต๊ะเก้าอี้มีตู้เสื้อผ้า นะคะ เราเรียกว่าเกิด มีของใช้ วัดเป็นสิ่งก่อสร้าง ใช่ไหมคะเด็กๆจะเห็นว่าในชุมชนของเรามีบ้านมีวัด มีสถานที่ต่างๆที่เราดูแล แล้วก็ช่วยกันให้สิ่งแวดล้อมของเรานั้น สวยงามนะคะ
ของเครื่องใช้ ใน บ้านที่เกิดจากคนสร้างขึ้นเพื่อความสะดวกสบายใน การดำรงชีวิต มี มากมายเช่นโท รทัศน์ วิทยุ พัดลม ตู้เย็น หม้อ หุงข้าว เตารีด คอมพิวเตอร์
อ่านี่เราเรียกว่าเป็นของใช้นะคะที่เราใช้ในครัวเรือนของเรา เรียกว่าใช้ให้เกิดความสะดวกสบายเช่นมีโทรทัศน์มีวิทยุมีพัดลมมีตู้เย็น มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆอย่างเพื่ออำนวยความสะดวกเรานะคะ ตัวอย่างนะคะมีอะไรบ้างล่ะมีกระติกน้ำร้อนมีเครื่องซักผ้ามีอะไรอีกคะลูก อ่ามีมีอะไรนั่นน่ะ หม้อหุงข้าว มีเตารีดเห็นไหมคะ นี่แหละเราเรียกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ประจำบ้านเราทำให้เรา สะดวกนะคะ มีอะไรอีก มีตะกร้าตะกร้าที่ใช้วัสดุวัสดุท้องถิ่น ตะกร้าหวายนะคะตะกร้าไม้ไผ่ นี่แหละเป็นวัสดุในท้องถิ่นในชุมชนของเรา นะคะอ่านต่อลูกวัฒนธรรมที่แตกต่าง
วัฒน ธรรมที่แตกต่าง
กัน วัฒนธรรม ที่แตก สภาพแวดล้อม มีส่วนทำให้ เกิดวัฒนธรรม
เกิดวัฒน ธรรม
ที่แตกต่างกัน
ที่แตกต่างกัน
เช่น
เช่น
ประเพณีบุญบั้งไฟ
ประเพณีบุญ ไฟ
แข่งเรือยาว
แข่งเรือยาว
ชักพระ เป็นต้นนะคะวัฒนธรรมที่แตกต่างนี่เห็นถึงสภาพท้องถิ่นสภาพแวดล้อมต่างกันเช่น เช่นอะไรล่ะบางท้องถิ่นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ท้องถิ่นลักษณะภูมิประเทศไม่เหมือนกันก็เลยเกิดประเพณีต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะวิถีชีวิตตามสภาพนะคะ อันนี้เป็นวัฒนธรรมในเรื่องของการทำบุญอะไรคะลูก ภาพนี้ ศาสนาพุทธ ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธก็จะทำบุญตักบาตรนะคะทำบุญตักบาตรเราเรียกว่าเป็นเป็นวัฒนธรรมในด้านศาสนา นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่ามีมีบวชการบวชเณรการบวชพระ ทำบุญตักบาตรอาจจะเด็กๆทำได้ไหม เด็กๆก็ไปร่วมในครอบครัวนะคะทำบุญตักบาตรกับคุณพ่อคุณแม่อ้าวประเพณีบุญบั้งไฟ นี่เป็นของจังหวัดยโสธรเขาบอกว่าเป็นประเพณีขอฝน ขอให้ฝนตกตามฤดูกาลนะมีการเหมือนกับยิงจรวดขึ้นไปบนท้องฟ้าใช่ไหม ไปบอกเทวดา แล้วก็เป็นไงเป็นประเพณีที่ขอฝนให้ฝนตกตามฤดูกาลเราเรียกว่า ประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีอะไรคะ ประเพณีลอยกระทงเป็นการขอขมาพระแม่คงคาที่เราใช้น้ำ ใช้น้ำเกิดประโยชน์กับเราแล้วบางครั้งเราก็ทำให้น้ำสกปรกเราก็ขอขมาเป็นประเพณีวิถีชีวิตเรื่องของการใช้น้ำนะคะแล้วก็สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ ประเพณีลอยกระทงเพิ่งเกิดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเด็กๆก็คงได้ร่วมในเรื่องของ การ <coughs> ร่วมประเพณีลอยกระทงนั่นเองนะคะประเพณีลากพระนี่เป็นของภาคใต้นะคะภาคใต้เราใช้เรียกว่าประเพณีลากพระชักพระ นะคะคำว่าลากนี่ก็คืออาการเป็นไงลากหรือจูงใช่ไหม ดึงมาข้างหน้าดึงมาเรื่อยๆก็เรียกว่าลากพระเหมือนเด็กๆเล่นกันใช่ไหม เรียกว่าอาการลากก็คือ ดึงให้เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะคะเป็นประเพณี การลากพระหรือประเพณีชักพระนี่จะเกิดในเดือนที่ออกพรรษานะคะวันที่ออกพรรษาเนี่ยชาวบ้านก็จะมีการ จัดการให้มีพระ พระพุทธรูปออกมาจากวัดนะคะให้ชาวบ้านได้ทำบุญตักบาตรแล้วก็จะร่วมกิจกรรมทางศาสนา วัฒนธรรมและประเพณีของแต่ละภาคนะคะมาดูแต่ละภาคบ้าง วัดอ่านต่อลูกวัฒนธรรมแต่งกาย ของภาคต่างๆ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การสร้างบ้าน อาชีพต่างๆ อ่ะ อันนี้เรามาดูถึงวัฒนธรรมของแต่ละภาคนะคะเช่นภาคเหนือการแต่งกายก็จะอีกแบบหนึ่งเช่นการแต่งกายด้วยชุดหม้อห้อมใช่ไหมคะ ภาคกลางก็แต่งกายแบบเป็นไงนุ่งผ้านุ่งผ้าถุงผ้าสิ้นนะผู้ชายก็จะใส่เสื้อผ้าสีลายลายดอกดอก ภาคใต้ก็จะนุ่งสโลงอย่างเนี้ยผู้ชายนุ่งสโลงนะคะ ผู้หญิงก็จะนุ่งผ้าถุง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็จะมีผ้าอะไรล่ะ อ่ะมาดูชุดไทยชุดประจำชาติของเราเห็นไหมคะการแต่งกายแบบแต่งชุดไทย เห็นไหมเด็กๆก็แต่งสวยผู้ใหญ่ก็แต่งสวยเราเรียกว่าชุดประจำชาติของเราก็คือการแต่งกายชุดไทย อ้าวสวยไหมคะ อันนี้ภาคเหนือภาคเหนือเนี่ยเขาจะมี เสื้อผ้าสวยงามหน่อยนะคะสาวเหนือก็จะเป็น ผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดของประเทศไทยนะคะภาคเหนือส่วนใหญ่ อ่ะมาดูมาดูวัฒนธรรมการแต่งกายของเด็กๆบ้างเห็นไหมมีการประกวดชุดไทยมีการประกวดนางนพมาศอุ้ยได้รางวัลได้ทั้ง ขันน้ำได้ทั้ง ได้ทั้งอะไรคะ เขาเรียกอะไรนะ ตุ๊กตานะคะได้ทั้ง อะไรเนี่ย โล่รางวัลนะคะได้ถ้วยเห็นไหม แต่ละคนก็แข่งขันกันแต่ละชุดก็สวยงามไม่แพ้กันนะคะเอาละอ่านพร้อมกันลูกการปฏิบัติตน
การปฏิบัติตน
เพื่อรักษา
เพื่อรักษา
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
ทางสังคม
ทางสังคม
หนึ่ง
หนึ่ง
ช่วยกันดูแล
ช่วยกันดูแล
รักษาสิ่งของ
รักษา สิ่งขอ
ที่เป็นของส่วนรวม
ง ที่เป็นของส่วนรวม
เช่น
เช่น สะพาน
ถนน ใช้สินค้า ที่คนไทยทำ
ที่คนไทยทำ
เช่น
เช่น
อาหาร
อาหาร
ขนม
ขนม
ของใช้ต่างๆ
ของใช้
อันนี้เราเป็นการปฏิบัติเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะอ้าวนี่ไม่ต้องไม่ต้องอ่านแล้วก็ที่สามประพฤติปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีเช่นแต่งกายสุภาพเรียบร้อยพูดภาษาไทยให้ถูกต้องชัดเจนนะคะเราเป็นคนไทยเราต้องพูดภาษาไทยต้องรู้จักมารยาทไทยต้องมีการปฏิบัติรักษาสิ่งของที่เป็นของคนไทยเรานะคะ
ต่าง
อ้าวข้อที่สี่รักษาเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเห็นไหมเมื่อเช้าเราก็เรียนในเรื่องของความเป็นไทยในเรื่องของธงชาติและก็เพลงชาตินะคะฝึกเล่นดนตรีไทยการแสดงแบบไทยเพื่อสืบสาน ต่อไปข้อที่หกช่วยทำความสะอาดบริเวณวัดหรือชุมชนของตนเองนะคะ อ่ามาดูภาพเห็นไหมการแสดงท้องถิ่นเช่นมโนรานี่ของภาคไหนคะ มโนรานี่ของภาคใต้นะคะเป็นการแสดงของท้องถิ่นที่เราคงต้องรักษาไว้นะคะ การแข่ง แข่งโพนเนี่ยภาคใต้เนี่ยเขาจะมีการประกวดแข่งโพนโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยไม่ใช่ผู้ใหญ่นะเด็กๆนี่แหละเขาจะทีโพนเขาเรียกว่าแข่งขัน การแข่งตีโพนนั่นเอง มีอยู่ที่เดียวจังหวัดเดียวคือจังหวัดพัทลุงนะคะจังหวัดอื่นไม่มีนะคะลูก อ่าเราเรียกว่าอะไรการละเล่นแบบอะไรคะเนี่ย อ้าวเด็กๆบอกว่าหมากเก็บนี่ก็เป็นการละเล่นไทยๆที่ฝากเด็กๆไว้อย่าให้สูญหายนะคะ กลางวันเราเล่นเราก็เล่นได้เล่นหมากเก็บเล่นอะไรคะ อ๋อเล่นปิดแอบหรือปิดตาควานหา นี่ก็เป็นการละเล่นแบบไทยๆนะคะให้เด็กๆก็ได้เล่นกันสิบคนก็เล่นได้สนุกสนานเล่นอะไรคะ อ่าแม่งูก็ได้ลีลีข้าวสารก็ได้นะคะนี่เป็นการละเล่นของเด็กไทย ที่ควรจะคงไว้นะคะเอาล่ะใบกิจกรรมวันนี้ให้นักเรียนบอกวิธีปฏิบัติตนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ทางสัง